นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินไปให้อาหารวัว แล้วก็ไก่เป็ด
แล้วก็จะ
แล้วป๊าป๊าเดินถอยหลังอ่ะ ระวังตกบ่อนานะ เฮ้ยมาแล้ว
เขาชอบมีนมวัว
อาหารสัตว์อย่างละ40 บาท อาหารเม็ด เป็ดไก่ ขวดนมหมู หญ้ากระบือ
แล้วก็จะหาเป็ด
อาหารเป็ดเหรอ ถ้าอาหารเป็ดต้องให้เม็ด อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเงินก่อน อุ้ย แล้วคุณให้หมูไหม ให้นมหมูหน่อย พี่หมูมารอแล้ว ให้เลย เขาดูดแล้ว
จะให้แม่
ให้เขาเลย ให้เลย
จะให้แม่เอง
แม่ช่วยถือ ถ้าคุณมาช่วยถือกันเร็วงั้นมาดูตรงนี้
เนาะ มองที่น่ากลัวเกิน
งั้นมานั่งตรงนี้ มานั่งกับแม่ นี่ <laughs> แล้วเขาดูเขาขี่หัวกันสิ น่าสงสารตัวล่าง ลูกหมูจิ๋ว เนี่ยเหมือนที่แม่เล่านิทานให้น้องคุณฟังไหม พริกอะ แต่อันนี้เขาเป็น พิกเล็ต คือลูกหมู ให้เลย ให้เลย ให้ได้ เขาออกมาไม่ได้ลูก เก่งมาก อ่ะ นี่ครับ ให้พี่อีก ให้ตัวไหน
แล้วก็จะไปอาหารเป็ด
ได้เลยครับ
ไปอาหารเป็ด
นี่เดี๋ยวนะครูจะให้อาหารเป็ดแล้วนะคะ ค่อยๆเทนะ ค่อยๆเท ค่อยๆเทไปทีละนิด มาแล้วตัวสีขาวมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาเต็มเลยนะคุณ นี่เขาเดินมาหาลูกเป็นขบวนเลย
แม่เจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ด ลูกเป็ด
เป็ด
พี่คุณให้ช้าจังเลย หิวแล้วครับ แช่อีกแล้ว เฮ้ย น้องๆนะคะ ถ้าสมมติว่าให้อ่ะ อย่าเอานิ้วลงไปนะ เขากัดนิ้วเราได้เลยนะ และทางนี้นะคะน้องๆก็จะเป็นที่เก็บไข่ไก่นะคะ เขาก็จะให้กล่องแบบนี้ เขาจะให้ไข่เรากลับบ้านด้วย เสียแค่50 บาท ให้ประมาณ6ฟอง อ่ะเข้าไปเลย
ให้แม่ไปด้วยอย่ามากะ
ไม่กัดหรอก เปิดยังไงเนี่ย
นี่
อ่ะไป อันนี้จะเป็นเล้าเป็ดนะ จะเป็นไข่เป็ดเข้าไปเลยครับ
ให้
เข้าไปสิครับลูก เข้าไปสิ นี่ทางนี้ป๊าป๊า โอ้ โอเค เราไปเอาไข่ไก่ด้วยนะ ไข่เป็ด3 ไข่ไก่3โอเค ไปขอบคุณพี่เป็ดด้วย
ขอบคุณครับพี่เป็ด
ขอบคุณครับ
ขอไข่นะคุณไปกิน 3 ฟองนะครับ
คุณพี่นะ
มา
เฮ้ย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 เดี๋ยวออก
มากกว่า
ไม่ต้องกลัว เข้าไปเลย อ่ะ เดี๋ยวแม่เข้าไป มา ไหนไข่อยู่ตรงไหน ขอไปดูหน่อยนะ
มีไข่อยู่ไหม มีไข่อยู่ใน
ไหน
ตะกร้านี่ไหม
นี่อยู่ตรงนี้ลูก
ไม่มี
นี่นี่นี่ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเร็ว บอกขอเขาก่อน
ขอหน่อยครับ
ขอหน่อยนะครับ
เก็บมาเลย เก็บมาเลย โอ้ย
<laughs> นี่เก็บข้างล่างก็ได้ลูก
เหมือนที่บ้านกูปลูกเลยไหม ได้ไข่มาแล้วครับ ไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องเช็ด
ทีละฟองทีละฟอง อีกฟองนึงครับ
เก็บไประแวงไปเก็บไประแวงไป
<laughs>
ใส่กล่องเลย
แม่บิดเลย
อ๋อ ปิดเลยนะครับ
บิด
ปิด นี่เขาก็จะมีโลโก้ด้วย Moori Moori Playfarm
ขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณพี่ไก่ครับโอ้ไก่ที่นี่สวยมากเลยเนี่ย
ขนสวยมากเลยเนาะ
เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมัน
นี่ไงเดินเดิน ตรงตัว มาเร็ว ตรงตัวด้วยตรงตัวด้วย ข้างแขนมาข้างแขน
แม่จะไปไหนอีกอ่ะ
วันนี้นะคะ แม่กับป๊าป๊าและนะคุณมาที่ Moori Moori Playfarm นะคะ ที่นี่สะอาดมากเลยแล้วสัตว์ก็แบบสะอาดมากเลยนะ สถานที่ดีมาก แล้วอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยมาง่ายมาก ใครที่สนใจจะมานะคะ นี่เลย search ชื่อนี้เลย ที่นี่นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างมาก มีทั้งทำโดนัททำพิซซ่า แล้วก็เก็บไข่ให้อาหารสัตว์ แล้วที่สำคัญนี่ด้วยค่ะ มีคาเฟ่ด้วยนะข้างๆนี้เลยสำหรับพ่อแม่ที่มาแล้วก็ไม่มีอะไรกินเขามีคาเฟ่ให้ด้วยนะคะ มาที่นี่ลูกก็ได้ทำกิจกรรมด้วย พ่อแม่ก็สบายใจ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่กับนะคุณก็จะขอลาไปก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เขาปิด 6 โมงนะคะ น้องๆเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงนะ หรือถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ search ชื่อนี้ได้เลยไปเดี๋ยววันนี้เราไปกันแล้วเนาะ
แล้วไปไหนอ่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Nakhun Story ด้วยนะ กดตรงนี้เลย